ยามเฮาเฮ็ดแนวกินนะคะ
จ้า
เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็มาเด็ดเอาอยู่นี่ได้เลย ส่วนเฮาเฮ็ดลาบ ส่วนเฮาไปซื้อร้านค้ากำละ 10 บาท เฮาใส่เคิ่งกำอีกเคิ่งกำแช่ตู้เย็นเน่าถิ่ม
แม่น
แต่ว่าหากเฮาปลูกกินยา เฮาเด็ดไปเลยค่ะ สะระแหน่อิหยังก็มีครบ เฮ็ดแนวกินสบายค่ะ ตรงนี้บ่ได้ไปซื้อร้านค้าเลยค่ะ ข้อดีคือเราไม่ได้ซื้อค่ะ
จ้า
ไม่ได้เสียตังค์ค่ะ แล้วก็สะดวกในการเอามาทำอาหาร เราสามารถเดินมาเก็บแล้วไปปรุงอาหารได้เลยค่ะ ไม่ได้ฉีดยา ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารพิษ
ค่ะ
ค่ะ สะอาดแน่นอน มั่นใจได้
ดีต่อสุขภาพ 100%
100% ค่ะ การันตีค่ะ
<laughs> การันตีได้เลย
ชื่อสุมาลินี คีรีรัตยาค่ะ บ้านแสงเจริญ ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
พอดีเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านที่เป็นชุมชนเข้มแข็งไหมคะ
ค่ะ
แต่ละหลังปลูกอยู่ริมรั้วแล้วบ่พอ อยู่ในบ้านก็ปลูกอีก พอดีย่างผ่านมาทางนี้มาเจอในบ้านรอบบ้านเลยปลูกทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ เฮาเฮ็ดแนวกินนะคะ
จ้า
เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็มาเด็ดเอาอยู่นี่ได้เลย ส่วนเฮาเฮ็ดลาบ ส่วนเฮาไปซื้อร้านค้ากำละ 10 บาท เฮาใส่เคิ่งกำอีกเคิ่งกำแช่ตู้เย็นเน่าถิ่ม
แม่น
แต่ว่าหากเฮาปลูกกินยา เฮาเด็ดไปเลยค่ะ สะระแหน่อิหยังก็มีครบ เฮ็ดแนวกินสบายค่ะ ตรงนี้บ่ได้ไปซื้อร้านค้าเลยค่ะ
จ้า
ดีค่ะ โครงการนี้ดีมากๆเลยค่ะ
มันปลูกยากบ่ เฮ็ดแบบนี้มันยากบ่
บ่ยากค่ะ จ้า ง่ายมากเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัย 100%
100% คือว่าเราไม่ได้ฉีดยา เราไม่ได้มีสารเคมี เราปุ๋ยหมักเราก็หมักเองค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด ต้มยำมีครบค่ะ ผักเขียว
ผักเขียวปลูกไว้ค่ะเนี่ย
ตอนแรกก็สิกินละค่ะ บัดนี้มันมีต้นเดียว มันเสียดาย ก็เลยว่าปลูกสวยงาม นี่เป็นต้นหอมเลยค่ะ ที่จะไม่ลงหัว จะอยู่ได้นานเป็นปีๆ อันนี้ปลูกมา
จ้ะ
3 ปีแล้วค่ะ เวลาพอมัน สมมติว่ามันเยอะอย่างนั้นแล้วใช่ไหม แล้วก็แงะออกมาปลูกเนี่ย ขยายปลูกมาอย่างนี้
โอ้ ดีเลยเนาะ หอมเลย
จ้ะ
หอมเลยนี่
เอาได้หอมอย่างคือต้นใหญ่แท้
อันนี้หอมเลยบ่
แม่นจ้ะ
มันถืกฝนมัน
คล้ายๆว่านั่น ปลูกเงียงเดียวแล้วมันอุดม คล้ายๆว่ามันบ่มีหมู่ไปแย่งอาหารนะคะ
สังเกตเห็นคือปลูกแต่ต้นหอมในกระถางแบบนี้
หอมเลย เพิ่นหอม
มันดีจังใดค่ะ ถ้าเฮาปลูกในกระถางแบบนี้
ปลูกในกระถางคือมันระบายน้ำได้ดีกว่าที่พื้น ส่วนเฮาปลูกพื้น ส่วนฝนตกแห้งๆนี่ น้ำมันบ่ไหลไปใส มันหึม มันหึมแล้วมันก็เน่าตายแหมค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าต้นหอมนี่นางบ่ค่อยมักน้ำปานใด
จ้า
แต่ว่าคันเฮาปลูกใส่กระถางนี่ สมมุติว่าแม่นหดน้ำลงไปหรือฝนตกปานใดมันก็ไหลหนี น้ำมันสิบ่ขังสินะคะ
จ้า ข้อดีของการปลูกผักแบบนี้
ข้อดีคือเราไม่ได้ซื้อค่ะ
จ้า
ไม่ได้เสียตังค์ค่ะ แล้วก็สะดวกในการเอามาทำอาหาร เราสามารถเดินมาเก็บแล้วไปปรุงอาหารได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ซื้อ แล้วก็ ก็ปลอดภัย
แล้วก็เรื่องสุขภาพของเราด้วย เพราะว่าไม่ได้ฉีดยา ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารพิษ
ค่ะ
ค่ะ สะอาดแน่นอน มั่นใจได้
ดีต่อสุขภาพ 100%
100% ค่ะ การันตีค่ะ
การันตีได้เลย
แบ่งปันด้วย โดย แบ่งปันให้
ใช่ ใช่ค่ะ ดีด้วย คือบางทีเพื่อนบ้านเนี่ยมาขอแบ่งเอาไปทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขอผักแน่ว่าติ
จ้ะ แสดงว่าถ้าเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย เฮ็ดกับข้าวอะ คือบ่ต้องย่างไปร้านค้าเลย
ใช่
คืออยากเฮ็ดกับข้าวบ้านๆ เฮายังเฮ็ดได้หมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ย่านาง ผักชะอมอะไรมีหมดค่ะ อ๋อ ผักกุมผักกาดอะไรก็มี
เหรอ
ผักพื้นบ้าน
โอ้
ต้นผักติ้วก็มี
สมัยก่อน
จ้า
ใช่
นี่เป็นหมู่บ้านต้นแบบอีหลีเลยค่ะ ชุมชนเข้มแข็งอีหลีเลยเนาะ
ค่ะ
จ้า มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ